อ่ะ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้เองนะฮะการแข่งขัน Social Tournament ต้องบอกว่าเกมที่แจกเงินเปิดมาเยอะมากๆนะฮะเปิดมาเยอะจริงๆนะตอนนี้ก็จะมีอยู่2เกม3เกมที่แจกเงินแบบหนักๆเลยนะ อย่างเกมนี้ก็แจกเงินแบบ หนักๆ 9,297 เกมนี้แจก 7,400 เกมนี้ก็แจก 7,400 นะฮะ เพื่อนๆคนไหนนะฮะที่อยากจะเล่นแบบนี้นะสล็อตเล่นฟรีไม่เสียเงินนะครับแถมยังได้เงินถ้าเราเล่นชนะนะก็ต้องบอกว่า รีบๆไปสมัครสมาชิกกันเลยดีกว่านะฮะอย่ารอช้าเพราะว่า ของดีย่อมมีน้อยนะครับ เพราะว่าอะไร1เล่นฟรีนะครับไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวตั้งแต่สมัครสมาชิกทำ KYC ทำมาโน่นทำนี่ทำนั่น ฟรีทุกอย่างนะและพอเรามาการ และพอเรามาร่วมการแข่งขันเนี่ยเราชนะก็จะได้เงินรางวัลอีกนะครับสำหรับเกมนี้เองก็จะแจก 15 รางวัลมั้ง นะ15 รางวัลหรือ30 รางวัลไม่รู้นะฮะแจก 9,000 กว่าก็น่าเล่น นะครับ ใครที่ไปสมัครสมาชิกเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปทำ KYC สำหรับเกมนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไปให้ซื้อ free spin นะ โอเคลุยกันเลยดีกว่านะฮะซื้อ free spin อ๋อ อย่างนี้เหรอ เอาไปลุยเลยดีกว่า ไม่รอช้า นะฮะ โอ้ได้9 free spin มันสุ่มนะ สำหรับการแข่งขัน Social Tournament นะฮะก็จะมีจัดแข่งทุกวันเลยเปิดเกมเยอะแยะมากมายนะฮะวันหนึ่งเนี่ย 40-50 เกมนะครับแล้วก็แจกเงินเนี่ยวันหนึ่งเป็น 20-30 เกมเหมือนกันนะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเล่นเกมแบบไหนแต่เกมที่แจกเหรียญก็ดี นะดีเหมือนกันไม่ใช่ไม่ดีนะ ดีเหมือนกันครับผม เพราะว่าเหรียญเองเราก็ต้องใช้ เก็บเพื่อที่จะ เอาไว้แลกของ นะครับเอาไว้แลกของนะ ได้มา21เหรียญในรอบนี้นะฮะผมว่าจะลองซื้อแบบนี้ดูผมว่าไม่ได้แน่เลย ไม่ได้ มันให้ซื้อเฉพาะแบบ150เหรียญนะแบบสุ่มนะครับ ก็ไม่เป็นไร โอเคครับสำหรับเกมนี้ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ 3,300 นะ โอเค ไปกันต่อครับ มีอะไรมากมายนะ9 free spin อีกแล้วครับผม ยังไง สะสมเรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สมัครสมาชิกแล้วนะฮะที่ลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปอย่าลืมไปทำ KYC นะฮะทำ KYC ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ID ไลน์ด้านมุมขวาบนนะครับ @socialtournament นะฮะ นะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่นแบบนี้นะมันเล่นฟรีนะฮะวันหนึ่งเนี่ย กิจกรรมแจกเงินเยอะแยะมากมายเลย คือต้องมาลองต้องมาเล่นน่ะ มันดีมากนะฮะ คือมันโคตรดีอ่ะ ต้องมาลองเล่นกันนะครับเพราะว่ามันเล่นฟรี ก็ ให้รีบไปสมัครสมาชิกเลยนะฮะที่ ID Line สำหรับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับฝากกิจกรรมดีๆจาก Social Tournament ด้วย โอ้โห รอบนี้ได้มา102 เหรียญนะ จากอันดับที่ 3,318 ขยับไหม ขยับไหม เอ้า อันดับยังไม่ขยับเลย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ คนน่าจะเล่นเยอะนะ คนน่าจะเล่นเยอะพอควร นะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่นนะฮะอย่าลืม ลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะฮะจากกิจกรรมดีๆนะจาก Social Tournament นะครับค่าย PragmaticPlay สล็อตเล่นฟรีแถมยังได้เงินต้องที่นี่ที่เดียวครับผม